พามาดูอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจและตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าตั้งใจแต่งอุปกรณ์แบบพิเศษ โดยแปลงร่างแปลงโฉม จากสี่ประตูตัวเตี้ยตัวใหม่ ทุกคนดูไปพร้อมพร้อมกันนะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยตัวใหม่และเอ็มแต่งให้เหมือนแบบยกสูงทั้งคัน สวยหรูหล่อมากๆ และหาที่ไหนไม่ได้นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะ แต่งชุดแต่งแบบล้นๆเลยคันนี้ โอ้โห สวยมากๆ รับรองว่าหาที่ไหนไม่ได้ที่แรกที่เดียวนะคะ ก่อนเข้าโปรโมชั่น เดี๋ยวพาดูพร้อมกันหน่อย พูดไม่ผิดนะทุกคน สี่ประตูตัวนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย แต่แบบแปลงร่างจนหมดคราบเลย ให้เป็นยกสูง ยกสูงยังไง ใส่บันไดเลย ใส่บันได Outlander เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยาง ขนาดใหญ่ตัวนี้ไม่ได้ยก ไม่ได้ไม่ได้ผ่านการยกนะคะ ใส่แม็กใส่ยางใหญ่ขึ้น ตัวนี้เป็นตัวแม็กยางแบบสไตล์ออฟโรดเลือกลายได้ ยางเป็นสเปค สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เท่ๆแบบนี้คิ้วล้อแบบพิเศษ โอ้โห นี่ตัวเตี้ยนะ แต่งจนตัวยกสูง ตื่นเต้นมากๆ เพราะตั้งใจทำคันนี้มากๆ ให้ทุกคนเห็นแล้วแบบว่าชอบและมีความรู้สึกอยากได้คันนี้ไปครองแน่ๆ และโปรโมชั่นบอกเลย เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกมาก สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่เป็นการบวกราคาเพิ่ม ราคานี้อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่บวกราคาเพิ่ม จัดแบบนี้ในงบดาวที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ค่าผ่อนก็ไม่แพง ตัวนี้ติดทั้งครอบฝาถังน้ำมัน คิ้วล้อบันไดข้าง แม็กยาง กันชนท้าย และฝาท้ายที่เราออกแบบชนิดพิเศษ เป็นฝาท้ายมีโลโก้มิตซูบิชิ หล่อเท่มาก สวยมากจริงๆ คันนี้ โปรแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นตัวใหม่เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า โคตรเท่เลย โคตรเท่มาก หาคำไหนไม่ได้เลยทุกคน มันเท่มาก มันสวยมาก แล้วมีให้เลือกแบบรถ รถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ สีขาว สีดำ บรอนซ์เงินเทา คันนี้สีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่บวกหัวไม่บวกราคาเพิ่ม เป็นราคานี้เน็ตเลยแล้วเอาไปคำนวณนะคะ และผ่อน ผ่อนค่างวดเพียง ฟังดีๆนะ ค่างวดเพียงหมื่นนิดๆ ประมาณ หมื่นห้าร้อย หมื่นหกร้อย ประมาณนี้ ซึ่งถือว่าถูกมากๆ ใช้เงินออกก็น้อย ได้รถเท่ๆ หล่อๆ และคันนี้เราจดทะเบียนกรุงเทพทุกคัน ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่บอกน้อง แถวจังหวัดพี่ไม่มีเลยแต่งแบบนี้อยากได้บ้าง และอยากพี่อยากแบบโอ้โห อยากขับเท่ๆ แบบเป็นคันต้นๆในจังหวัด พี่โทรหาเอ็มเลย คันนี้จดทะเบียนกรุงเทพและเอ็มส่งไฟแนนซ์ทั่วประเทศ ฟรี ไม่ต้องกังวลว่าอยู่จังหวัดนู้นออกได้ไหม ออกได้ค่ะพี่ โทรมาเลย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า นะคะพี่เบอร์นี้เบอร์เดียวแล้วเดี๋ยวเอ็มส่งโปรโมชั่นให้แถมหมดเลยนะ คิ้วซุ้มล้อล้อแม็กยางครอบฝาครอบตัวฝาท้ายกันชนท้าย ยังไม่หมดนะแต่งขนาดนี้ นี่เดี๋ยวพามาดูภายใน ทาดาภายในเบาะสีแดง สีแดงแรงนะจ๊ะถ้าไม่ชอบสีแดงเอาสีอื่นบอกได้มีให้เลือกหลายสีเลย สีแดง ได้ดำ ที่นั่งก็กว้างนั่งสบายแถวสองมีตัวเชื่อมชาร์จแบตด้วย โอ้โห นี่ก็ขอย้ำอีกทีเผื่อใครเพิ่งคลิกเข้ามาดูอันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะแต่งจนหมดคราบเลย เป็นตัวยกสูงเลย ด้านหน้า โอ้โหมันเท่มากขอนั่งโชว์หน่อย เท่ไหม โอ้โหตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์หกสปีดเป็นเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพวงมาลัยใหม่ หน้าจอ หน้าจอใหม่ทัชสกรีน สิบนิ้ว แผงด้านบน ตัวเก็บของทุกอย่างดีไซน์แบบ หรูหรามากทุกคน มีแบบเชื่อมต่อบลูทูธอะไรครบเลยเป็นแล้วมีกล้องถอยหลังด้วยนะ มีกล้องถอยหลังด้วย สวยมากเท่มาก เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะคะเงื่อนไขโปร ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดละหมื่น หมื่นห้าร้อยบาทประมาณนี้ แปดสิบสี่งวดออกรถก็ง่ายเงื่อนไขก็ง่ายลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดโทรหาเอ็มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า แต่งแบบนี้แต่งได้เท่แต่งให้หล่อแต่งให้หรูหราโทรหาเอ็มได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า นะคะเรามีบริการทั่วประเทศเลยแล้วเจอกับเอ็มใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ